มาดูตัวอย่างในชุดต่อไปกันนะครับ ข้อ 1 x ส่วน 3 เท่ากับ 4 ข้อนี้นะครับ ครูก็จะย้าย 3 ที่หารอยู่กับ x นะครับ ไปคูณกับเลข 4 ก็จะได้ x เท่ากับ4คูณ3เราคิดเลขออกมาครับ ก็จะได้คำตอบเป็น x เท่ากับ 12 ข้อ 2 ครับ x ส่วน 5 เท่ากับลบ2ก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ 5 หาร x อยู่ ครูก็จะย้ายขึ้นไปคูณกับลบ2ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ2คูณ5เราคิดเลขอีกครั้งครับ ก็จะเป็น x เท่ากับลบ10ข้อ 3 ครับ x ส่วน 7 เท่ากับลบ6ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือการย้าย 7 ขึ้นไปคูณกับลบ6ก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ6คูณ7เราคิดเลขอีกครั้ง ก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ42ข้อนี้นะครับ ครูก็จะสรุปเป็นข้อความให้นักศึกษาจำง่ายๆ ก็คือตัวเลขที่หารอยู่ใต้ตัวแปรให้ย้ายขึ้นไปคูณ